สวัสดีค่ะ ครูฟางนะคะ นางสาวอภิสรามุกมณีค่ะ รับผิดชอบสอนรายวิชาศิลปะเบ็ดเตล็ดค่ะ เนื้อหาที่เราจะได้เรียนนะคะ คือ หนึ่ง พื้นฐานทางด้านศิลปะค่ะ คือการจัดองค์ประกอบศิลป์ค่ะ เราจะสอนการจัดองค์ประกอบในการออกแบบลวดลายต่างๆนะคะ สอง ค่ะ แกะไม้อัดค่ะ หรือว่าแกะไม้กระดานนะคะ เพื่อให้เป็นแม่พิมพ์ในการพิมพ์บนวัสดุต่างๆ ที่เราจะนำมาผลิตนะคะ สาม คือการ ใช้สี อ่อนเขียนบนน้ำหนักพื้นสีเข้มนะคะ โดยเราจะใช้เทคนิคการเอาคลอรีน มากัดบนพื้นสีเข้มนะคะ เพื่อให้ออกเป็นลวดลาย สีแบบจางๆบนพื้นผิวสีเข้มค่ะ อันที่สี่นะคะคือเทคนิค ปิดทองค่ะ การปิดทองนะคะ เราจะสอนให้ปิดทองคำเปลวบนวัสดุที่เรานำมาเพื่อเพิ่มมูลค่าของมันค่ะ เช่นเราแกะไม้เป็นแม่พิมพ์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็อยาก เติมตรงนั้นให้เป็นสีทองโดยการใช้กาวนะคะ ทาของลงไปแล้วเราก็ปิดทองคำเปลวค่ะ เพื่อให้มันมีรายละเอียดมากขึ้นนะคะ ส่วนอันที่ห้าค่ะ เราจะเขียน ลวดลายบนกระจกค่ะ เช่นขวดน้ำ แก้วน้ำ จานเซรามิกต่างๆค่ะ โดยใช้การออกแบบโดยองค์ประกอบศิลป์อันที่หนึ่งนะคะ ที่เราได้สอนมาเอาไปใช้ลงไปในการออกแบบลวดลายค่ะ แล้วก็ใช้สีในการเพ้นกระจกระบายเพื่อเพิ่มมูลค่าของมันค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เราจะมาคิดต้นทุนทั้งหมดที่เราทำเพื่อจะผลิตออกมาเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็บวกกับกำไรของเราเพื่อจะไปบวกเป็นราคาขายค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจกระบวนวิชานี้นะคะ ครูขอเชิญชวนให้นะคะ ให้มาลงทะเบียนเรียนกับครูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ